สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ ตัวนี้เป็น Amazfit balance หนึ่ง ตัวแรกนะครับ ของคุณ warunyu ส่งมาจากต่างจังหวัด เช็คเครื่องนะครับ ไอตัวตัวเครื่องเนี่ย ชาร์จไม่เข้าแล้วก็เปิดไม่ติดนะครับ ปุ่มกดกดไม่ได้ กดได้แต่ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้แข็งไปเลย แล้วก็แกะดูข้างใน นี่คือสภาพข้างในนะครับ โดนน้ำมาแน่นอน สภาพแบบนี้ ภายในนะครับยังมีคราบน้ำอยู่ น้ำยังไม่แห้งเลย อันนี้จะเป็นบริเวณหน้าจอ แล้วก็ขึ้นขี้เกลือนะครับ สนิมคือขึ้นหมดเลยนะครับ จอ แพจอขึ้นนะครับ ปุ่มขึ้นสนิมกดไม่ได้นะครับ แล้วก็บอร์ดต่างๆนะครับ ภายในขึ้นสนิมขี้เกลือหมดเลยนะครับ สภาพเดิมๆมันจะต้องไม่ขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีพวกขี้เกลือนะครับ อันนี้ดูใกล้ๆ จะเป็นขี้เกลือ แบบนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะเป็นแบตเตอรี่ แล้วก็พวกเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ต่างๆ ลำโพงไมโครโฟน อยู่อีกฝั่งหนึ่ง แบตเตอรี่บวม แล้วก็แพชาร์จ แพเซ็นเซอร์เนี่ย นี่คือสภาพ ตัวสัญญาณต่างๆนะครับ ขึ้นสนิม แล้วก็ขี้เกลือหมดเลย นี่นะครับ เคสนี้คือพังทั้งเครื่องเลยนะ พังทั้งเครื่องนะครับ น้ำเข้า น้ำเข้าเครื่อง แล้วก็พังทั้งเครื่องเลย ซ่อมไม่ผ่านนะครับ เคสนี้ จอเสียนะครับ จอเสีย ปุ่มเสีย แล้วก็แบตเสีย เซ็นเซอร์ ไมค์ลำโพงแพเซ็นเซอร์ แพชาร์จเสียนะครับ เสียหมดเลย โอเคครับ ถ้าเสียเยอะขนาดนี้ก็แนะนำให้ลูกค้าซื้อใหม่นะครับ แล้วก็ระวังเรื่องน้ำไว้นะครับ ไม่มีอุปกรณ์ไฟฟ้าตัวไหนที่กันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดนน้ำยังไงก็มีวันที่น้ำเข้า มีวันที่ช็อตพังขึ้นสนิมนะครับ ประมาณนี้ เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับ